กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวอุบลครับ กับช่องบ่าวอุบลมักจก พาพี่น้องมารับชม เจ้า cat สามสามหก ขุดหินครับ แต่ไม่ใช่หินแข็งครับพี่น้อง หินผุ แต่ก็แข็งเอาเรื่องครับรถน้อยไปที่เคยมา ขุด หนีไปหมดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเจอแข็งกัน หลายขั้นใหญ่ออกไปแล้วครับ สู่บ่ไหวกับการต้อง เจอหินแข็งๆแบบนี้ เหลือแต่รถทีมงานในบริษัทครับ แข็งอะ ขนาดสามสามหกยังงัดบ่อยากเข่าเลยพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้ต้องริปเปอร์แล้วมั้ง เปลี่ยนฟันมาใหม่ๆครับ ฟันบักยางเงาครับ สภาพฟันใหม่ๆเปลี่ยนในประมาณอาทิตย์นี้ละ แต่เสียอย่างเดียวครับเหงือกหลวมไปนิด บอนี่แหละครับขั้นนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเหงือกสั่นเหงือกคลอนเนี่ยเขาเอิ้น ไม่ใช่หัวสั่นหัวคลอนเนี่ยเหงือกสั่นเหงือกคลอนครับ โอ้ ฟันยาวๆอุ้มสาใจครับ อัดเถอะ เกือบเต็มแล้ว ตักแค่นี้ก็สิหลังเตาแล้วครับ เบาๆในเด้อหรือโตนคนดันในเด้อ <laughs> ผมเป็นยังครับเบาบนทำหน้าที่ดันนะ ต้องดันเองนะครับ ว่างจากการดันได้แวะมาดูเขาจังหน่อย อือหือ สะใจว่าพี่น้อง แต่จะพุ้นครับ เต็มเรียบร้อย ครับโดยบาวติกนะครับ มื่อนี้เขามาเทรนคนขับใหม่ เดี๋ยว รับชมการทำงานของคนขับใหม่ในทีมงานครับ ว่าฝีมือผ่านบอ คนใหม่ครับ เริ่มงานวันนี้วันแรก ยังไม่เห็นฝีมือ จานติ๊กเขา ทำการเทรนไปเฮ็ดให้เบิ้ง ก่อนแล้วหนึ่งเที่ยว เดี๋ยว มาชมกันครับ นี่คือการเทรน ผ่านก็ได้ร่วมงานกันครับ ระบบบริษัทนะครับผมหาก ต้อง train นะไม่ใช่การสอนนะครับเป็นการ train ว่าเออผ่านไหมทำงานผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวก็พิจารณากันครับ นี่คนทำหน้าที่ test นะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ เป็นไง คนใหม่โอเคป่ะพอได้ไหม ลองดูนะ เดี๋ยวดูกันครับ จานติ๊กบอกพอได้พอได้ แค่งานตักไม่เท่าไรหรอกครับ เดี๋ยวงานฝีมือเขาว่ากัน งานตักจะ ไม่ยากเกินฝีมือ ครับได้น่าจะตักได้ครับผม แต่ถ้า ต้องอ่านงานเก่งเลยนะวางแผนการวางแผนการดูว่า รถจะออกทางไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ กับเจ้าสามสามหกฝีมือคนขับใหม่ครับดูดิ นะอาจจะยังประมาทรถ ยังตื่นเต้วตื่นเต้วอยู่ เอาไว้บ่กระบะนะเอาไว้บ่ เอากระบะไว้บ่ <laughs> เว้นแล้ว นี่เพื่อนร่วมงานครับ ผมให้สายาว่านัฐการสามตัก เพราะว่ายังตี ตักหลายบ่ได้ครับ เขามักสามตักครับคนนี้ เอาถอยถอยอีก เดี๋ยวกระบะฉีกนะถอยยาวๆอีก เออ โอเค มาแล้วต้องปีนขึ้นไปถึงขนาดนั้น <laughs> แหม กะจะเอาไปจุหัวเข็งเลยนะครับ มาชมกันครับว่าอาจจะประมาณนิดหน่อย อ่า ต้องลงจากรถเพื่อความปลอดภัยเลย ว้าวซ่อนทรงผมมาเมียรีดให้บ่นี่ เมืองซ่องเนี่ยตะกี้ยิงวะนี่นี่นี่ <laughs> เป็นไงเมื่อบาท เดี๋ยวข้าวว่าไปจำจำด่าเข้ามาบ่เออ
เบรกบ่อยู่
เบรกบ่อยู่หรือบ่เบรก ละเขาเอาค่าใช้จ่ายบ่ล่ะ
เสียแค่สี่ร้อย
สี่ร้อยบื้อ บ่เสียหายหลายบ่ นะครับรับชมต่อพี่น้องตักที่สองแล้ว มา ลุ้นกันว่ากระบะสิยั่งบ่ มือแรกครับวันแรกก็อาจจะเป็นครั้งแรกของเขาที่ ได้จับได้บายรถใหญ่ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อแขวเฮียเด้อ <laughs> เพราะว่าเหงือกมันหลวมครับพี่น้องท่านนี่ อ่าอย่าไปตักไก่มันนะที่ละ มัน ไฟคางหายเลย <laughs> ดูกันครับ พี่น้องช่วยพิจารณาครับว่า ลักษณะ การครับ โอเคบ่ผ่านว่า เดี๋ยวถ้าผ่าน จะทำการรับ หลายคนหลายท่านนะครับทักเข้ามาว่า บริษัทเพิ่นรับคนหรือว่ารับพนักงานขับบ่ อ่า เรื่องนี้เรื่องการรับคนหรือว่าการรับพนักงานเพิ่มเข้ามาในบรรจุในตำแหน่งต่างๆบ่ว่าจะเป็น คนขับหรือว่าเลเบอร์หรือว่าดัมแมนนะครับ บ่าวอุบลจะขอตอบคำถามทุกคนร่วมใน คำถามอ่าทุกท่านไว้ในครั้งนี้ครับ ว่า เออมันบ่ บ่สามารถบ่าวอุบลบ่สามารถมีบ่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับเด้อแต่ถ้าเกิดให้แนะนำบ่าวอุบลก็จะแนะนำว่าให้ทุกคนที่สนใจอยากมีงานทำหรือว่า อยากมาร่วมงานกับบ่าวอุบล ให้ทำการทัก เอ่อหรือว่าโทรไปสอบถามทางบริษัทโดยตรงครับเพราะว่า บ่าวอุบลบ่มีอำนาจจะตัดสินใจในส่วนนี้ อาจจะ บ่ค่อย บ่ค่อยอยากจะแนะนำให้นะครับ หากว่า คนที่บ่ค่อยค่อยรู้จักกันบ่าวอุบลก็บ่อยากจะนำให้เพราะว่า เขาบ่เคยจักกันเนาะพี่น้อง บ่าวอุบลที่ว่าจังไดก็บ่แม่นแต่ใจจืดใจดำที่คนบ่มีงานมีการครับ ก็บ่อยากให้แนะนำให้เพราะว่า เกิดแนะนำให้แล้ว ท่านท่านบ่ถึกใจในบทตัวบริษัทที่บ่าวอุบลอยู่หรือว่า ค่าจ้างค่าอ่า รายจ้างอาจจะบ่เหมาะ ต่อครับ เดี๋ยว ดูครับเต็มเที่ยวผ่านเวลาไปหลายนาทีแล้วครับ อาจจะยัง เดี๋ยว ก็คงจะเข้ามือครับ ให้เวลาจังหน่อย โอ้อุ้มมาก่อนใหญ่เลยครับ เสียวยังไปกบด้วยนี่ โอ้โหก้อนใหญ่ ดูดูก้อนใหญ่พี่น้อง สังเกตครับ ก็ดูทรงกันน่าจะ เป็นคนที่ขับรถเป็นอยู่แล้วครับ แต่อาจจะยังค่อนข้าง ยังตื่นรถครับยังอาจจะยังบ่เคยจับรถใหญ่ เพราะว่า ส่วนมากรถใหญ่แบบนี้จะบ่ค่อยมีครับแล้วครับ แต่ บ่อยู่ในเหมืองหินหรือว่าบริษัทใหญ่ดีเขาจะบ่ใส่กันครับ ว่ามันค่อนข้างจะเปลืองบ่คุ้มค่าในค่าใช้จ่าย ก็เลยทำให้คนที่เป็นแม็คโครส่วนมากจะบ่ค่อยมีโอกาสได้ขับรถใหญ่ ดูคนขับที่ว่ามาสมัครครั้งนี้ก็ยัง ส่งตื่นรถอยู่ครับ มันต้องทำความเข้าใจกันอีกเป็นอาทิตย์พุ่นละมั่งนี่ เพราะว่ายังค่อนข้างกลัวครับ ไปเบิดแล้วไฟข้าง <laughs> เฮ็ดสีใหม่แล้วครับ งานเนี่ย ครับ น่าสมสมบ่สมบ่สมที่บ่าวบนว่าบ่นันทการสามทักเพิ่นว่า ว่าท่านได้เต็มอยู่ห้องพ่อแล้วว่าท่าน ดูนะครับ ผ่านไปหลายนาทีเลยครับนี่ อาจจะเป็นเที่ยวแรกของเขาหรือเปล่าบ่าวอุบลก็เพิ่งจะมาครับ ต้องใจเย็นนะครับ ดีแล้วที่ใจเย็น ดีแล้วที่ระแวงระวังไว้ครับ <laughs> โอเคครับ ผ่านครับพี่น้องบ่าวอุบลก็คิดว่าต้องให้เวลาเขาจังหน่อย ถ้ายัง บ่เข้าเกณฑ์บ่เข้ามือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับต้องให้เวลาจังมือสองมือนะ บางทีเขาอาจจะยังตื่นรถอยู่ครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอุบลนี้ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะนำภาพการทำงานของรถแต่ละคัน หรือว่าเทคนิคการทำงาน เทคนิคการขับแมคโครให้พี่น้องได้รับชมครับช่วงนี้บ่าวอุบลมันมีรถขับครับพี่น้อง เพราะว่ารถประจำตำแหน่งของเจ้าของนี่ ถูกนำเข้าศูนย์ซ่อมเนื่องจากอาการแขนกระตุกอย่างที่พี่น้องได้รับรู้ครับถ้าผู้ใดติดตามจะรู้ว่ารถบ่าวอุบลเป็นอาการหยัง ถ้าคนยังบ่ฮู้กับบ่าวอุบลจะบอกครับว่าที่บ่าวอุบลบ่ได้ขับรถก็เพราะว่า เจ้าแคทเน็กเจนสี่สูบของบ่าวอุบลครับมีอาการแขนกระตุกบ่หายนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเข้าอู่ครับตกงานครับแกจะว่าตกงานก็ว่าว่าตกงานครับ พอมีรถประจำตำแหน่งครับ ก็เลยได้มาขับรถไถครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม